เคยโดนบูลลี่ไหมอันนี้เป็นคำถามที่ oh my god เคยทำศัลยกรรมไหม เคยค่ะ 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 Oh my god
ใครว่าฉันอะไร no ฉันก็ไม่ได้ care no.
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to WAII SHE VLOGS หวายเองนะคะ วันนี้หวายตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าหวายจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับหวายค่ะ วันนี้นะคะมี facts about me ที่ทุกคนอยากรู้เนี่ย วันนี้เราได้รู้กันครบแน่นอนค่ะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลนะคะ ชื่อหวายปัญญาริสาเทียนประสิทธิ์ค่ะทำไมถึงชื่อหวาย เพราะว่าพี่แหวนเนี่ยเป็นคนที่ตั้งชื่อให้หวายค่ะ ทั้งชื่อหวายแล้วก็ปัญญาริสานะคะ พี่แหวนเนี่ยเป็นคนตั้งให้ทั้งสองชื่อเลยค่ะ วันเดือนปีเกิดนะคะ เกิดวันที่ 27 มีนาคม 1993 ค่ะ หวายเนี่ยที่จริงเป็นคนไทยแท้นะคะ มีคุณตาของหวายค่ะเป็นลูกครึ่งมองโกเลียนเหมือนกันนะคะ ก็เลยอาจจะมีเชื้อสายมองโกเลียนด้วยค่ะ สายตาสั้นค่ะ สั้น 3.00 ลบ 300 ค่ะ ตอน kindergarten นะคะ ก็เรียนที่ Interkids นะคะ แล้วตอนที่อยู่ first grade till 8th grade ก็เรียนอยู่ที่ RIS นะคะ Ruamrudee International School แล้วก็ตอน 9th grade till 10th grade ก็ไปอยู่ที่ Regents นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เรียนที่ Bangkok University ค่ะ แล้วก็มาเรียน Fashion Bangkok Fashion Art School ค่ะ ความทรงจำหรือความประทับใจตอนเด็กที่ไม่เคยลืมสำหรับหวายนะคะ ก็การได้เข้าวงการบันเทิงมันเป็นอะไรที่หวายลืมไม่ได้จริงๆ มันเกิดขึ้นเพราะว่าหวายได้ไปร้องเพลงในคอนเสิร์ตของคุณตาชลินนะคะ ก็ได้เรียนกับคุณครูมณีนุชตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ออกคอนเสิร์ตนั้น มีคนจาก RS ได้มาดูคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็ได้เข้ามาคุยกับคุณตาแล้วก็ขอ contact ของคุณแม่หวายก็เลยได้ติดต่อกันค่ะ ให้หวายได้ไปออดิชั่นเลยได้มาเป็นนักร้องจนวันนี้ค่ะ เป็นความประทับใจแล้วเป็นอะไรที่หวายไม่ลืมจริงๆค่ะ เคยโดนบูลลี่ไหมอันนี้เป็นคำถามที่ oh my god ก็เคยโดนค่ะ เริ่มจากที่โรงเรียนมาค่ะ แล้วก็พอได้เข้ามาเป็นนักร้องก็โดนบูลลี่จากคนที่ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้จะจำฝังใจไม่เคยลืมเลยนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยหวายอยู่ 6th grade นะคะแล้วหวายเพิ่งกลับมาจาก summer trip ที่อเมริกา กลุ่มเพื่อนที่เราเคยอยู่ด้วยก็ไม่อยู่กับเราแล้ว เขาก็เดินมากันเป็นกลุ่ม เดินมากับกระดาษที่เราม้วนเป็นวงกลมแล้วเราก็แบบดึงลงมาอย่างเงี้ย เออ we have something to tell you แล้วหวายก็แบบ ฮะ แบบอะไรหรอคือดึง scroll ลงมา 1,000 อย่างที่เราเกลียดเกี่ยวกับหวาย แล้วหวายก็แบบ oh my god ช็อกมาก เสียใจมาก จนวันนี้ก็ยังเสียใจอยู่ ก็ยังจะจำอยู่ค่ะ อยากจะฝากบอกทุกคนนะคะที่โดนบูลลี่ว่าหวายก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็มันมีหลายคนที่ยังรักอยู่นะคะ แล้วก็มีหลายคนที่จะพร้อมที่จะ support รวมถึงทุกคนที่เคยโดนบูลลี่ด้วยค่ะ งานอดิเรกนะคะที่หวายชอบทำก็กิน ดูซีรีส์นอนแล้วก็เล่นกับสัตว์เลี้ยงค่ะหวายมีสัตว์เลี้ยงค่อนข้างที่จะเยอะแรคคูนชื่อทีเล็กนะคะ สุนัขชื่อโคโก้คีกี้สมูทตี้แคสเปอร์นะคะ แล้วก็แมวเหมียวของหวายชื่อชิปปี้แล้วก็มารีค่ะหวายนะคะ ก็เรียนร้องเพลงตั้งแต่อายุ7ขวบค่ะ โหเริ่มร้องเพลงจริง ๆ จังๆ น่าจะเป็นตอนอายุ 12 ย่าง 13 ก็คือตอนที่กำลังจะเข้าค่ายคามิกาเซ่ค่ะ เส้นทางการเข้าสู่คามิกาเซ่นะคะของหวายก็อย่างที่บอกคือร้องเพลงที่คอนเสิร์ตของคุณตาของหวายนะคะ แล้วก็ทาง RS เนี่ยได้ไป scout หวายจากคอนเสิร์ตนั้นนะคะ แล้วติดต่อให้หวายได้เข้าไปออดิชั่นค่ะ เพลงแรกในชีวิตของหวายนะคะ หวายอ่ะได้ออกเพลงถอนสายบัวเป็นเพลงแรก ซึ่งก็เป็น cover ของเพลงพี่นุกสุธิดาค่ะ
สุดที่จะทนสุดที่จะทนเรือที่จะงงคงต้องไปซะก่อน
ศิลปินกับนักร้องที่ชอบมากที่สุดนะคะ คนแรกที่ทำให้หวายได้รักการร้องเพลงคือ Mariah Carey ค่ะ ถ้าแก่ไปหวายรู้สึกว่าอยากจะมีธุรกิจของตัวเองนะคะ แต่ก็ยังคงอยากเป็นนักร้องอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อยากลองอะไรใหม่ ๆ บ้างอาจจะเป็นเรื่องของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำพูดติดปากก็คือ oh my god ชอบส่วนไหนมากที่สุดในร่างกายของตัวเองใช่ไหมคะก็ ชอบแก้มค่ะ เคยทำศัลยกรรมไหม เคยค่ะ เคยทำหน้าอกนะคะทุกคน แล้วก็รวมถึงเคยฉีดปากด้วยนะคะ ก็เคยฉีดโบท็อกซ์ค่ะทุกคนค่ะ ภาพที่คนติดเกี่ยวหวายส่วนมากก็จะแบบมองหวายแรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็คิดว่าไม่แรงแต่ว่า fierce ละกันค่ะ <laughs> เรื่องที่หวายว่าพีคที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับหวายก็คือการตกมอไซค์ เพราะว่าตอนนั้นมันพีคมากทุกคนมันพีคแบบพูดถึงเราช็อกอะไม่อยากเชื่อว่าตัวเองผ่านจุดจุดนั้นมาได้โซเชียลที่ชอบมากที่ต้องเล่นทุกวันนะคะชอบเล่น IG หวายชอบเล่น IG แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Twitter อาหารที่ชอบที่สุดใช่ไหมคะของหวายอาหารญี่ปุ่นชอบทานอาหารไทยแล้วก็อิตาเลียนค่ะ อาหารที่ไม่ชอบทานพริกไทยมากๆเลยมันแบบขึ้นจมูกมากๆเลยอะรวมถึงวาซาบิด้วยไม่ชอบเพื่อนสนิทที่สุดในคามิคาเซ่เหรอคะมีมิล่านะคะ มีแก้ว ป๊อปปี้ แจม พี่มีนขนมจีน สไตล์การแต่งตัวของหวายนะคะ ก็เป็นคนที่ไม่ชิลไปเลยก็คือ glam ไปเลยนะคะ แต่แหล่งช็อปของหวายนะคะ ก็ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะคะ เยอะแยะถูกมากตัวหนึ่งแบบ100 บาทหวายแบบ <gasps> เป็นลมไปเลยนะคะ ชอบมากค่ะ ถ้าใครอยากเห็นหวายไปช้อปปิ้งหรืออยากให้หวายพาไปตลาดนัดรถไฟนะคะ ตอนแบบสถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้ บอกมาได้เลยนะคะ ลองบอกมาในคอมเมนต์นะคะ จะพาไปตะลุยช็อปเลยค่ะ ชุดที่ชอบมากที่สุดนะคะ ที่หวายเคยได้ใส่ตั้งแต่เป็นนักร้องน่าจะเป็นเพลงเสียใจแต่ไม่แคร์ค่ะ เพราะอีกชุดหนึ่งที่หวายจะไม่มีวันลืมก็คือเป็นชุด ACY Crazy WAII นะคะ ชุดที่หวายร้องในเพลงยอมให้จับนะกับ Poppy Chaotic ค่ะ สีโปรดของหวายนะคะ สีส้มสีเหลืองสีชมพูค่ะ ตัวการ์ตูนที่ชอบมากที่สุดในชีวิตของหวายเลยนะคะ ของดิสนีย์ก็คือ Princess Ariel ค่ะ ถ้าใครอยากเห็นการ์ตูนดิสนีย์หรือว่าของสะสมของหวายก็บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูค่ะ ว่าครั้งแรกของหวายเหรอกำลังเริ่มเข้าวงการ มีเพื่อนสนิท <laughs> เข้าพร้อมกัน แล้วก็คอยช่วยเหลือกันตอนเหมือนมาบอกเราว่าแบบเออชอบเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย <laughs> ได้กลายเป็นแฟนแรกแล้วก็รักครั้งแรกของหวาย เล่าแค่นี้พอ ถ้าใครอยากรู้ in detail นะคะตอนหลังมาเล่าให้ฟัง ความรักตอนนี้ดีมาก ถ้าใครอยากรู้นะคะ ว่าเรากับแฟนเราเจอกันยังไง หรือครั้งแรกเป็นยังไงนะคะ ตอนแบบ oh my god บอกไม่ได้ บอกนะคะ เดี๋ยวหวายจะรีบทำ Q&A กับแฟนหวายให้ดู หรือแบบหวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะอยากรู้ วิชาที่ชอบที่สุดนะคะ ก็คือวิชา literature แล้วก็ arts ค่ะ วิชาที่เกลียดมากเลย ไม่ใช่ไม่ชอบนะคะ ที่วิชาที่เกลียดเลยคือวิชา mathematics เพราะไม่เก่ง <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ เพราะตัวเองไม่เก่ง กลัวมากที่สุดในชีวิต กลัวความตาย กลัวการตายฉายาที่เพื่อนๆเรียกให้หวายนะคะ ก่อนนี้ก็จะมีซาลาเปา แก้มกลม สเปคของหวายจริงๆอ่ะคือผู้ชายที่สูงกว่าหวายนะคะ แล้วก็มีความแบบมองไปแล้วแบบ oh my god ชอบคนเอาใจ แล้วก็ต้องเป็นคนที่แบบ take care ดูแล แล้วก็ซื่อสัตย์นะคะ จริงใจค่ะ ก็คือแฟนกู ทำไมถึงช่องชื่อ WAII SHE Vlogs ใช่ไหมคะ ก็หลายคนถามมาเยอะมาก จริงๆอะหวายอะชอบดู vlogs มากเลยเมื่อก่อนนะคะ ก่อนที่หวายจะมาทำ vlog ของหวายเองอะ WAII SHE Vlogs มันเหมือนทำไมถึง vlog เหมือนแบบ Y W H Y she vlogs แบบอ่ะงั้นเป็น WAII SHE Vlogs ละกันอะไรเงี้ย ก็คือเนี่ยแหละคือทำไมหวายถึง vlog ก็คือเพราะว่าหวายอยาก vlog ให้ทุกคนดูค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ vlog วันนี้ Oh my god รู้สึกว่าได้ล้วงลึกถึง fact about หวายจริง ๆ นะคะยังไงก็หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy content แบบนี้กันนะคะ ถ้าใครอยากที่จะให้หวายมาตอบ Q&A อีก หรือว่าอยากจะให้ทำอีกวิดีโอเกี่ยวกับ facts about me อีกนะคะ หรือว่าอยากจะดูเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะคะ ถ้ามีใครอยากถามคำถามอะไรก็ถามมาได้กันตลอดเลยนะคะ หวายก็พยายามที่จะหาคอนเทนต์มาเรื่อยๆ เพราะช่วงนี้โควิดแบบ second wave เราต้องอยู่บ้านทุกคน คือต่อไอเดียสำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเพลงกอดสุดท้ายนะคะรีบกดเข้าไปดูนะคะกับเพลงกอดได้ไหมค่ะ เอา อย่าลืมนะคะ กดไปดูเพลงกอดสุดท้ายด้วยค่ะ ช็อกกับตัวเองแป๊บนึงไปกินต่อแล้ว บ๊ายบายค่ะ มา subscribe เดี๋ยวนี้
ใครว่าฉันอะไร no ฉันก็ไม่ได้ care no ไม่ต้องอธิบายว่าใครที่ไม่รักใคร เพราะว่าฉันอะไร Oh I just wanna move on ไม่มีวันจะเสียน้ำตาถึงใครจะว่าไง ฉันก็ไม่แคร์ I don't give a.